บัตรกดเงินสด สำหรับบัตรกดเงินสดคือสินเชื่อในรูปแบบหนึ่งที่ใช้บัตรเป็นตัวกลางในการเข้าถึงเงิน โดยสถาบันการเงินหรือธนาคารออกให้แก่ลูกค้า เพื่อสามารถนำไปกดเงินสดผ่านตู้ ATM ตามวงเงินที่อนุมัติในบัตรกดเงินสด โดยไม่เสียค่าธรรมเนียม ให้วงเงินสูง และอัตราดอกเบี้ยต่ำ พอเงินเดือนออกก็นำมาชำระบัตรกดเงินสดคืนตามจำนวน หรือเลือกชำระขั้นต่ำเช่นเดียวกันกับบัตรเครดิตก็ได้เช่นกัน แต่บัตรกดเงินสดไม่สามารถรูดซื้อสินค้าหรือบริการได้ ยกเว้นบัตรกดเงินสดบางใบที่สามารถรูดผ่อนสินค้าได้ แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นร้านค้านั้นๆด้วย แล้วถ้าเราต้องการสมัครบัตรกดเงินสดล่ะ เราควรสมัครบัตรกดเงินสดธนาคารไหนดี ที่ง่ายต่อการสมัครไม่ต้องรอนาน เพราะอนุมัติเร็ว แถมยังสามารถสมัครบัตรกดเงินสดออนไลน์ได้อีก วันนี้เราจะแนะนำให้คุณรู้จักกับบัตรกดเงินสดที่จะเหมาะกับพวกคุณอย่างแน่นอน บัตรกดเงินสด ktc ตอบโจทย์ทุกความต้องการ เป็นทั้งสินเชื่อบัตรกดเงินสด และบัตรผ่อนสินค้า 0% นานสูงสุด 24 เดือน บัตรกดเงินสด ktc สมัครบัตรกดเงินสด ktc ได้ง่ายๆ เพียงคุณมีคุณสมบัติเป็นผู้มีรายได้ประจำ เช่นเจ้าหน้าที่บริษัท ข้าราชการ หรือพนักงานรัฐวิสาหกิจเป็นต้น สัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ รายได้ขั้นต่ำ 12,000 บาทต่อเดือนขึ้นไป มีอายุงานในสถานที่ทำงานปัจจุบันอย่างน้อย 4 เดือน เป็นเจ้าของกิจการ หรือผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัวที่มีอายุกิจการตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไป และมีรายได้ขั้นต่ำ 30,000 บาทต่อเดือน บัตรกดเงินสดออมสิน เพราะธนาคารออมสินเข้าใจคุณ สินเชื่อบัตรกดเงินสด ประชาชนพร้อมใช้ คืนความสุขทางการเงิน ไว้ใช้ยามฉุกเฉิน กับบัตรกดเงินสดออมสิน ใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคบริโภค ตามความต้องการ วงเงินสูงสุด 5 เท่าของรายได้ หรือไม่เกิน 1,500,000 บาท โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน คำนวณดอกเบี้ยตามจำนวนเงิน และจำนวนวันที่เบิกใช้จริง หลักฐานการสมัครน้อย เพียงมีอายุ 20 ปีขึ้นไป รายได้ประจำ อายุไม่เกิน 60 ปี ผู้ประกอบอาชีพอิสระ เจ้าของกิจการ อายุไม่เกิน 65 ปี มีสัญชาติไทย ผู้มีรายได้ประจำ ต้องมีอายุในที่ทำงานปัจจุบันตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไป ผู้ประกอบอาชีพอิสระ ต้องประกอบอาชีพตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไป เจ้าของกิจการ ต้องมีการดำเนินธุรกิจตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไป บัตรกดเงินสดอิออน เป็นบริการบัตรกดเงินสดอนุมัติไว ไม่มีค่าธรรมเนียมในการกดผ่านตู้ ATM ตลอด 24 ชั่วโมง ภายในประเทศ ต่างประเทศคิดค่าธรรมเนียมตามแต่ธนาคารที่ใช้บริการ ซึ่งจะแสดงรายละเอียดในใบแจ้งการชำระเงิน สมัครบัตรกดเงินสดอิออน ได้โดยไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน พร้อมรับสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมาย วิธีการกดเงินสดด้วยบัตรกดเงินสดอิออน สามารถเบิกเงินสดผ่านเครื่อง ATM ทุกธนาคารทั่วประเทศ และทั่วโลก ที่มีสัญลักษณ์ วีซ่า มาสเตอร์การ์ด JCB เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับข้อมูลบัตรกดเงินสดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ จะเห็นได้ว่าแต่ละธนาคารอำนวยความสะดวกสบายในการสมัครและใช้งานไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยบัตรกดเงินสดที่ต่ำ อนุมัติเร็ว และให้วงเงินสูง แต่ก่อนที่จะสมัครควรอ่านรายละเอียดและทำความเข้าใจกับบัตรกดเงินสดให้ดีก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ